สวัสดีครับ วันนี้วันที่ สิบเอ็ด ครับ เมื่อคืนนี้ผม กินลูกชิ้นทอดนะครับ แล้วก็เบียร์ไปนะครับ เช้านี้ผมก็เลยต้องรีบมา burn ก่อน กะว่าจะให้ได้มากที่สุดเท่าที่ทำได้ แต่ว่า เอ่อ มันก็คงหักล้างกันไม่ได้นะครับ มันก็ต้องอาศัยการ กินดีๆสัก สองสามมื้อแล้วก็ถึงจะเริ่มไปต่อน้ำหนักลดลงต่อนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูกันว่า เช้านี้ผมจะ cardio ได้สักเท่าไหร่ครับ นี่แหละฮะ ตอนกิน ไม่ค่อยคิดนะครับ แต่ว่า ผมเคยดู คนที่ lean มากๆนะครับ หุ่นดีมาก ปีหนึ่งเขา cardio อยู่ที่ศูนย์นาที คือ ไม่ cardio เลยนะครับ เล่นแต่ weight แล้วก็ ควบคุมเรื่องของอาหารอย่างเคร่งครัดมากนะครับ สำหรับคนที่ แบ่งปันความสุขในเรื่องของการกิน มาบ้างเนี่ยก็ cardio เพิ่มเติมไปนะครับผมชดใช้กรรมไป ตอนนี้ได้เกือบ สี่ร้อย แล้วครับ วันนี้ผมกะจะเอาสัก หกร้อย แคลนะครับผม แล้วตอนบ่ายค่อยเล่น weight เข้มข้นอีกทีหนึ่งนะครับ โอเค เรียบร้อยไป หกร้อย แคลนะครับสำหรับ cardio เดี๋ยวเราจะเล่น weight biceps แล้วก็หัวไหล่นะครับ เมื่อกี้ตอนนั่งกินข้าวเนี่ยก็ search ข้อมูลอินเทอร์เน็ตดูนะครับ บอกว่าลูกชิ้นทอดเนี่ย หกลูกนะครับ ประมาณ สองร้อยสิบ แคล ก็ตกเฉลี่ยลูกแล้วประมาณ สามสิบห้าถึงสี่สิบ นะครับ กิโลแคลอรี่เนาะ กินไม้หนึ่งมันมีสี่ลูก เมื่อวานกินประมาณสิบไม้ก็ประมาณอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย แคลนะ เบียร์อีกขวดหนึ่ง ประมาณ สองร้อยห้าสิบ ก็รวมกันเกือบเกือบ สองพัน นะครับ แต่ว่าเราไม่ได้นับรวมถึงเรื่องของผลเสียของการกินแอลกอฮอล์เข้าสู่ร่างกาย แล้วก็การกินน้ำตาลเข้าสู่ร่างกายอีกนะครับ แอลกอฮอล์เนี่ยถือว่าร่างกายถือว่ามันเป็น สารพิษนะครับ มันจะทำทุกอย่างในการ ขับแอลกอฮอล์ออกมาก่อนนะ กำจัดแอลกอฮอล์ออกจากร่างให้เร็วที่สุดนะครับ แล้วกระบวนการอื่นถึงจะเริ่มทำงานต่อรวมถึงการ burn fat นะครับ เพราะฉะนั้น การกินแอลกอฮอล์เนี่ยก็จะทำให้ลดความอ้วนได้ยากเข้าไปอีกนะครับ และในเบียร์ก็มีน้ำตาลอยู่ด้วยนะครับ น้ำตาลก็ ทำให้อินซูลินทำงานนะครับ ฮอร์โมนที่ใช้ในการ burn fat ก็จะหยุดทำงานเช่นเดียวกัน อันนี้ก็คูณสองเข้าไป ไม่เป็นไรนะครับ ลุยต่อไปต่อ เพราะว่าเรา เราระยะยาวอยู่แล้วนะฮะ
จงชดใช้กรรม
เอาละฮะ จบแล้ววันนี้นะครับ เมื่อกี้ เวลาเหลือนะครับ ยก weight เสร็จก็เลย cardio ต่ออีกหน่อยนึงนะครับ ได้อีกมาอีก สามร้อย แคลก็ วันนี้สรุป cardio ไปตั้ง เก้าร้อย นะครับ แล้วก็ไม่รวมกับ weight นะครับ weight เล่น biceps กับหัวไหล่เรียบร้อย เดี๋ยวตอนเย็นน่าจะกินปลาเบาๆ ชดเชยซะหน่อยนะครับ แล้วพรุ่งนี้เช้าผมจะชั่งน้ำหนักดูเป็นไงนะครับ